สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะเนาะมาค่ะมากินนั่นตำบักหุ่งกับแม่พวงนะคะเด้อข้าวสวยแม่พวงตำบักหุ่งส้มตำปูนาเทิงปูดองเทิงปูบ่ดองใส่กันนี่ปูน้อยๆนี่ปูดองนาแล้วก็ปูสด แล้วก็กุ้งสะดุ้งนะคะเด้อส้มตำปูนา กุ้งสะดุ้งหลายๆอย่าง นี่ค่ะแซ่บๆตำบักหุ่งใส่บักกอกใส่ปูนาดองแล้วก็ปูสด ปูสดตัวน้อยๆนี่ อันนี้ อันนี้ปูสดด้วยค่ะเด้อแม่พวงเอาใส่ช่องฟิตมาตัวน้อยๆนี่ แล้วก็มีกุ้งสะดุ้งแม่พวงสิกินข้าวน้อยเดียวจ้ะ มาค่ะ มาค่ะ มากินกับแม่พวงเด้อ มาพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนมากินข้าวสวยนำกันเร็วมื้อเจ้าเร็วตำบักหุ่งตำแบบบ้าน เอ้า ยกข้าวเขาได้ยินแล้วตำบักหุ่งแบบบ้านเฮาใส่บักกอกแซ่บๆมาเด้อค่ะเด้อมาทุกคนทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องตำใส่บักกอกหอมๆปลาแดกนุ่งๆนัวๆจ้ะมาอื้อหือตับนี่ก็แซ่บแม่นเลยนะอื้อหือพี่น้องมันมันเลยมันเหลืองอุ้ยหุยอืมผักกับแม่พวงบ่ได้แกะไว้มาสับเพิ่นเอามาให้ถุงบักใหญ่หนึ่งอันนี้ของเมื่อวานเต็มอยู่บ่ได้กินซ้ำเพิ่นเอามาให้โอ๊ยอันนี้มันมันสิแกะยากๆหน่อยเด้โอ๊ยโอ๊ยอันใหม่บ่ได้ออกมาเนาะอันใหม่อยู่ข้างนอกมันแห้งบ่มันคือแกะยากพี่น้องบักกะถินพันยักษ์พันอะไรไม่รู้พันยักษ์บ่เอาจั่งซี้บ่พี่น้องเอาสไตล์แบบบ้านเฮาเนาะต้องไปอายมันนะจ๊ะเด้อกินแบบบ้านๆเฮาบ่ต้องอายกินแบบตัวของเราเองนี่โรยลงไปแม่พวงก็ลืมแกะไว้เนาะแกะมากินไปแต่มันช้าเดี๋ยวเวลามันสิบ่พอเนาะพี่น้องเนาะถ้วยบักใหญ่กองโจโก้อยู่โอ้ยกินสู่พี่สู่น้องกันแล้วกันอืมแซ่บอืมอืมตำปูดองอืมกุ้งก็หวานหวาน มะเขือเทศบ่ได้ผ่าเลยจ้ะใส่เป็นหน่วยๆเลย มะเขือเทศราชินี แม่พวงใส่ปูหลายหลายนี่ ขอจ้ำกระดองปูน แซ่บปู เนื้อปูหวานจ่วยๆ หน้าหนาวตำบักหุ่งแซ่บๆ โอ้ยขอนายเลย ขอนายขอแกะบักกะถินบ่ได้ ข้อยสิบ่เน้นข้าวข้อยสิเน้นตำบักหุ่ง บอกบ่ได้ดั่งใจเลย เผ็ดขนาดเลย ส่วงเลยเวียนหัว อื้อหือ แซ่บ อืม มือก็เก็บ โอ๊ยไม่รักสิเบิดแล้ว ฝักใหญ่ฝักยาว กินสามฝักก็อิ่ม เบิ่งแหน่ บักใหญ่บักยาว ใส่ข้าวนำมันสิร้อนท้อง แซ่บ เดี๋ยวไปกินต่อเวลาเบิด เนี่ย หน่วยใหญ่ หัวกุ้งมันมัน มันเต็มหัวอยู่ อืม โอ้ย เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่พวงก็อิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ มากินสู่พี่สู่น้อง ส้มตำปูดองนากับปูสดร่วมกันกับกุ้งสะดุ้งไหมคะแซ่บๆเขาเอามาปั่นให้กินมาเบิดอะค่ะ ผัดกับก็มีผักกระถินยักษ์เนี่ยสตออีสานค่ะ แซ่บๆนี่นะคะกินบ่เบิดดอกค่ะมันหลาย ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะคะเนาะบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะเนาะ ที่มา กลับมาอกกำลังใจแม่พวงที่มากดติดไลค์ติดติดไลค์ติดเอ้ยมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่พวงนะคะเด้อ แม่พวงก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อสำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ